สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Deep Dive วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่น่าสนใจมากว่ากันว่าสมองเราเนี่ยหลอกเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่ามันมีเจตนาร้ายอะไรนะ แต่มันเป็นคือวิธีการทำงานพื้นฐานของมันเลยที่สร้างความเป็นจริงในแบบของตัวเองขึ้นมา
อือหือ
ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆกับโลกข้างนอกเสมอไป
ใช่ครับ
การเจาะลึกครั้งนี้เราก็จะมาดูกันจากงานวิจัยบทความต่างๆ ว่าสมองทำแบบนั้นได้ยังไง ผ่านพวกทางลัดทางความคิด ภาพลวงตา หรือแม้แต่ความทรงจำที่เรานึกว่าแม่นแล้ว แต่จริง ๆ มันเปลี่ยนไปได้
ใช่ครับ คือภารกิจของเราวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจว่าทำไมสมองมันถึงเลือกแบบประสิทธิภาพมากกว่าความแม่นยำเป๊ะๆนะครับ
อ๋อ เน้นเร็ว เน้นรอดก่อน
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็อย่างไรที่ไอ้เรื่องเนี้ยมันแสดงออกมาในชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่อคติต่างๆ ที่เราอาจจะมีโดยไม่รู้ตัว
อือหือ
ไปจนถึงสิ่งที่เราคิดว่าเราเห็น หรือที่เราคิดว่าเราจำได้แม่นยำมาก
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลย ประเด็นหลักๆ เลยก็คือ สมองเราเนี่ยมันวิวัฒนาการมาเพื่อความเร็วเพื่อประหยัดพลังงานใช่ไหมคะ
ๆครับ เพื่อความอยู่รอด
เพื่อความอยู่รอดไม่ใช่เพื่อสร้างภาพโลกที่สมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้น
ถูกต้องครับ คือเหมือนสมองเป็นเครื่องจักรแห่งการคาดการณ์ตลอดเวลา
เครื่องจักรคาดการณ์
ครับ มันต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าการเดาที่ดีที่สุดจากข้อมูลที่มันได้รับ ซึ่งบ่อยครั้งมันก็ไม่สมบูรณ์หรือคลุมเครือมาก
อ๋อ ข้อมูลมันไม่พอก็ต้องเดาๆไปก่อน
ๆ ใช่ครับ ดังนั้นไอ้การหลอกที่เราพูดถึงเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือกลไกการปรับตัวที่มีประโยชน์มากๆเลยนะ ไม่ใช่ข้อผิดพลาดอะไร
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ไม่งั้นถ้าต้องรอข้อมูลครบเป๊ะๆตลอด คงตัดสินใจอะไรไม่ทัน
ใช่เลยครับ คงใช้พลังงานเยอะมากทำอะไรไม่ทันแน่
แล้วไอ้ทางลัดที่ว่าเนี่ยที่เราเจอกันบ่อยๆ เลยก็คือพวกอคติทางความคิดหรือ cognitive bias ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ ตัวนี้คลาสสิกมาก
อย่างเช่นอคติยืนยันหรือ confirmation bias อันนี้คือเราจะสนใจแต่ข้อมูลที่มันตรงกับความคิดเดิมของเราเท่านั้นเลย
ครับผม หาแต่พวกเดียวกัน
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นหลุมพรางใหญ่เลยนะคะ เพราะมันแปลว่ายิ่งเรามั่นใจอะไรมากๆ สมองอาจจะยิ่งช่วยเราปิดหูปิดตาจากข้อมูลอื่นไปเลย
ครับ แล้วมันมักจะมาคู่กับอีกตัวหนึ่งคือ สัจจนิยมแบบซื่อ หรือ naive realism
ชื่อแปลกจังค่ะ มันคืออะไรคะ
คือมันเป็นความเชื่อลึกๆของเราว่า มุมมองที่เราเห็นโลกเนี่ย มันตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว มันเป็นกลางที่สุดแล้ว
อ๋อ เราถูกเสมอ คนอื่นสิ ผิดปกติ หรือมีอคติ
ประมาณนั้นเลยครับทำให้เรามองไม่เห็น confirmation bias ของตัวเองไงครับ แล้วก็จะไปตัดสินว่าคนเห็นต่างนะอคติ หรือไม่ก็ heuristic ความพร้อมใช้งาน availability heuristic
อ๋อ อันนี้คือเราตัดสินความถี่จากสิ่งที่นึกออกง่ายๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เช่นเห็นข่าวเครื่องบินตกบ่อยๆ ก็กลัวเครื่องบินตกมาก ทั้งที่จริงๆ สถิติอุบัติเหตุทางรถยนต์อาจจะสูงกว่าเยอะมาก แต่เรานึกไม่ค่อยออก
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วพวกอารมณ์ล่ะคะ มันมีส่วนมาเสริมอคติพวกนี้ไหมคะ เช่น ถ้าเรากลัวมากๆ กังวลมาก
โอ้โห มีส่วนอย่างมากเลยครับ อารมณ์ ความคาดหวัง หรือแม้แต่กระบวนการในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย ซึ่งเขาคาดกันว่ามันขับเคลื่อนการตัดสินใจเราถึง 95%เลยนะ
ๆ โห เยอะมาก
ครับ พวกนี้มีอิทธิพลต่อการรับรู้ความคิดเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย มันเป็นเหมือนปัจจัยเบื้องหลังที่คอยหนุนพวกทางลัดอคติต่างๆ นี่แหละครับ
โห ฟังดูแล้วไม่ใช่แค่เรื่องความคิดนะคะเนี่ย แม้แต่สิ่งที่เราเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ย ก็ยังเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อประสิทธิภาพเหมือนกันเหรอคะ
ชัดเจนเลยครับ การรับรู้ทางสายตาเราเนี่ยไม่ใช่การบันทึกภาพตรงๆ เหมือนกล้องวิดีโอนะครับ แต่มันเป็นการสร้างขึ้นมาจากข้อมูลที่ไม่ค่อยชัดเจน
สร้างขึ้นมา ยังไงคะ
ลองนึกถึงภาพลวงตาอย่างสามเหลี่ยมคานิซะสิครับ ที่เราเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยม ทั้งๆที่มันไม่มีเส้นขอบจริง ๆ เลยนะ
อ๋อ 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 ที่เป็นเหมือนแพ็กแมนสามตัวหันหน้าเข้าหากัน แล้วเราเห็นสามเหลี่ยมสีขาวตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับครับ สมองเรามันเติมส่วนที่หายไปให้เองโดยอัตโนมัติเลย เพราะมันคาดหวังว่าจะเจอรูปทรงที่มันคุ้นเคย
แสดงว่าสมองเอาประสบการณ์เก่าๆ ความรู้เดิมๆ มาช่วยเดา ช่วยเติม
ถูกต้องครับ มันใช้สิ่งที่เรียกว่า priors หรือความรู้เดิมในการตีความข้อมูลใหม่ที่เข้ามา คล้ายๆ กับแนวคิดแบบเบเซียนเลยครับ
เบเซียน
ครับ เป็นหลักการที่ว่าสมองเราเนี่ยคอยอัปเดตความเชื่ออยู่ตลอดเวลา ตามหลักฐานใหม่ที่เข้ามา เหมือนคอยปรับปรุงการคาดการณ์ไปเรื่อยๆ ภาพลวงตาต่างๆ นี้แหละครับ มันเผยละเอียดกระบวนการสร้างความจริงอันนี้เลย ซึ่งมันเป็นเรื่องอัตวิสัยมากๆ คือแต่ละคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันก็ได้
อือหือ เข้าใจประเด็นเรื่องประสิทธิภาพแล้วค่ะ แต่พอนึกถึงเรื่องความทรงจำเนี่ย มันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ถ้ามันเปลี่ยนไปได้ง่ายขนาดนั้น มันไม่เหมือนเราเปิดไฟล์วิดีโอเก่าๆดูเลยเหรอคะ
ไม่เหมือนเลยครับ คนละเรื่องเลย ความจำเนี่ยมันคือการสร้างขึ้นมาใหม่ทุกๆ ครั้งที่เรานึกถึงมันนะครับ
สร้างใหม่ทุกครั้งเลยเหรอคะ
ครับ มีงานวิจัยคลาสสิกมาก ๆ ของเอลิซาเบธ ลอฟตัส เรื่องผลกระทบของข้อมูลที่ผิดหรือ misinformation effect
อ๋อ เคยได้ยินชื่อค่ะ
ครับ งานวิจัยเขาเนี่ยแค่เปลี่ยนคำถามพยานที่เห็นอุบัติเหตุรถยนต์ จากคำว่า รถ ชนกัน ไปเป็นคำว่า รถ ชนกันอย่างแรง แค่นี้เองนะ
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
ปรากฏว่ากลุ่มที่ได้ยินคำว่าชนอย่างแรงเนี่ย มีแนวโน้มจะจำได้ว่าเห็นเศษกระจกแตกในที่เกิดเหตุมากกว่ากลุ่มแรก ทั้งๆที่ในวิดีโอจริงๆน่ะไม่มีเศษกระจกเลย
โห แค่คำคำเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ สมองมันเติมช่องว่างให้เอง เหมือนโปรแกรม Zip นะครับ ที่บีบอัดข้อมูลเพื่อประสิทธิภาพ แต่พอจะเปิดดูใหม่ มันก็คลายซิปออกมา ซึ่งอาจจะไม่เหมือนเดิมเป๊ะ
เดี๋ยวนะคะ ไอการเติมช่องว่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติเลยเหรอคะเราคุมมันไม่ได้เลยเหรอ
ส่วนใหญ่เป็นกระบวนการอัตโนมัติครับ ควบคุมได้ยากมาก แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ทั้งความทรงจำจริง กับความทรงจำที่เราสร้างขึ้นมาผิดๆเนี่ย มันมักจะไปกระตุ้นสมองส่วนฮิปโปแคมปัสเหมือนเหมือนกันเลย
อ้าว แล้วงี้จะแยกยังไงล่ะคะ
นั่นแหละครับคือปัญหาฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันสำคัญกับการสร้างและเรียกคืนความทรงจำพอโดนกระตุ้นเหมือนกัน มันก็ยิ่งแยกยาก นี่เป็นประเด็นที่ท้าทายความน่าเชื่อถือของคำให้การพยานในชั้นศาลมาก ๆ เลยนะครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้วต้องกลับมาคิดเรื่องความจำตัวเองใหม่หมดเลยคะเนี่ย แล้วสรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะอาจารย์
มันก็หมายความว่า ความจริงที่เราสัมผัสกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ภาพสะท้อนโลกภายนอกที่สมบูรณ์แบบอะไรหรอกครับ แต่มันเป็นการสร้างอย่างแข็งขัน มีประสิทธิภาพโดยสมองของเราเองนี่แหละ
เป็นผลงานสร้างสรรค์ของสมองเราเอง
ใช่ครับ ไอ้การหลอกลวงหรือทางลัดต่างๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ย มันมีไว้เพื่อช่วยให้เรารอดชีวิตในโลกยุคก่อนๆนะครับ แม้ว่าบางครั้งในโลกยุคข้อมูลข่าวสารที่มันซับซ้อนมากๆ อย่างปัจจุบันเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แล้ว
อือหือ การเข้าใจเรื่องนี้ก็มีประโยชน์นะคะทำให้เราเข้าใจความขัดแย้งต่างๆ ได้มากขึ้น เพราะแต่ละคนอาจจะอยู่ในความเป็นจริงที่สมองสร้างขึ้นมาต่างกันไปเลยก็ได้
ถูกต้องครับ
แล้วก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจให้เราคอยเอมตรวจสอบความคิดความเชื่อ หรือแม้แต่ความทรงจำของตัวเองบ่อยๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันช่วยกระตุ้นให้เกิดการคิดเชิงวิพากษ์ critical thinking มากขึ้นว่า เอ๊ะ ที่เราคิด เราเชื่อ เราจำได้เนี่ย มันจริงแค่ไหน มีอคติอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า
ความจริงแท้ๆ100%และโลกปัจจุบันก็ดันเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารที่มันกระตุ้นไอ้ทางลัดเหล่านี้ตลอดเวลาเลยคำถามชวนคิดปิดท้ายก็คือ เราจะส่งเสริมการตระหนักรู้ในกระบวนการคิดของตัวเอง หรือที่เรียกว่า metacognition กับการคิดเชิงวิพากษ์ได้ยังไงบ้างคะ
อืม เป็นคำถามที่
ดีมากครับ ไม่ใช่แค่ในระดับบุคคลนะคะ แต่อาจจะรวมไปถึงการออกแบบสิ่งแวดล้อม หรือระบบต่างๆ ในสังคม ที่จะช่วยลดผลกระทบจากอคติเหล่านี้ลงได้บ้าง จะเป็นไปได้ไหมคะ